กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาชมศาลาบาหลีของบ้านลุงแก้วเนาะจ้าเนาะ บ้านลุงแก้วขายไม้เรือนไทย อยู่ บ้านขามเปี้ย ตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม สำหรับศาลาบาหลีแบบนี้มีขนาด 2x2 เมตร อยู่ในราคา 40,000 บาท สามารถต่อรองกับทางร้านได้โดยตรงเนาะจ้าเนาะ ภายในก็จะมีม้านั่งอยู่3โต3ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางย่างขึ้น นี่ล่ะจ้า ชมบรรยากาศงามๆ ใครสนใจอยากได้ก็สามารถสั่งลุงแก้วได้เนาะจ้าเนาะ มีเบอร์ลุงแก้วแนบไว้ให้อยู่ท้ายคลิปหรือว่าอยู่ใต้คลิป สามารถกดชื่อคลิปสังเกตใต้คลิปก็สิอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปเนาะจ้าเนาะ สำหรับรายละเอียด ของศาลาบาหลี ที่อยู่เบอร์โทรก็มีให้ไว้ บ้านทุกหลังเนาะจ้าเนาะที่พาชมก็มีให้ ไว้เบิดรายละเอียดต่างๆ สามารถไปเบิ่งได้ สำหรับศาลาบาหลีหรือศาลาพักผ่อนนี่ก็เหมาะสำหรับไว้ ตั้งไว้อยู่สวนในบ้านเราเนาะ หรือว่าไว้นั่งเล่นพักผ่อน บ่อยากอยู่ในบ้านก็ออกมานั่งเล่นพักผ่อน กินลมชมวิวอยู่ศาลา ก็เหมาะคือกันจ้า ไผมีเดินบ้านกว้างๆก็เหมาะเอาไปวางไว้ สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมศาลาน้อยศาลาบาหลี เพื่อมีท่านผู้ชมท่านใดสนใจเนาะ คลิปนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชม ขอให้ท่านผู้ชมมีแต่ความสุขจ้า เจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ